ขอขอขออนุญาตตอบคำถามของท่านเฉลิมชัยต่อนะคะในเรื่องของนวัตกรรมนะคะ เดิมเนี่ยทางสำนักงานปปชเองนะคะเราได้รับทุนในเรื่องของการประเมินกระบวนงานนะคะจากสกสว นะคะแต่ปรากฏว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย ทางปปชเองเนี่ยไม่ได้รับทุน แต่ในการดำเนินกระบวนการเนี่ยในการทำการวิจัยเนี่ยปปชก็ยังคงดำเนินการนะคะดำเนินการก็เป็นเป็นรายจ่ายในเรื่องในรูปของเงินเดือนของเจ้าหน้าที่ของเราที่ทำการวิจัยเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินประเมินกระบวนการทางด้านของการไต่สวนหรือปราบปรามการทุจริตหรือว่าประเมินกระบวนงานในด้านของการตรวจสอบทรัพย์สิน หรือว่าในด้านของการป้องกันและปราบปรามในด้านของการป้องกันการทุจริตนะคะเอ่ออย่างที่ท่านให้ข้อสังเกตว่ามันหายไปหรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้รับเงินจากสกสวแต่ตัวเนื้องานเราก็ยังคงดำเนินการต่อค่ะ ซึ่งซึ่งทางปปชเองเราก็ให้การให้ความสำคัญกับการปรับนวัตกรรมหรือว่ากระบวนการที่จะนำมาช่วยสนับสนุนในการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นในด้านของการป้องกันและหรือทางด้านของการปราบปรามการทุจริตนะคะเราให้ความสำคัญตรงนี้เป็นลำดับแรกๆอยู่แล้วนะคะท่าน ค่ะขอขอขอบพระคุณค่ะท่าน ขอขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะเพราะว่าท่านถามที่ท่านถามว่าเอ่อเงินถูกตัดในชั้นไหนนะคะก็คือถูกตัดมาตั้งแต่ชั้นสำนักงบประมาณนะคะท่าน ขอบพระคุณค่ะ